เอลิสคือนักล่าสุดอันตราย ผู้อาศัยอยู่ในปราสาทที่ปิดสนิท ไร้แสงส่องผ่าน ลึกเข้าไปในปราการอมตะของน็อกซัส เมื่อก่อน เธอคือมนุษย์ธรรมดาธรรมดา เป็นอดีตท่านหญิงของบ้านที่เคยทรงอิทธิพล แต่ด้วยรอยกัดเดียวจากเทพแมงมุมชั้นต่ำ เธอจึงถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นบางอย่างที่งดงาม และห่างไกลจากความเป็นมนุษย์ไปตลอดกาล เพื่อรักษาความเยาว์วัยอันเป็นนิรันดร์ เอลิส ออกล่าคนบริสุทธิ์ และมีเพียงน้อยนิดที่ขัดขืนการล่อลวงของเธอได้ ท่านหญิงเอลิสเกิดเมื่อหลายร้อยปีก่อนในตระกูลเคเทล่า ตระกูลเก่าแก่ทรงอิทธิพลแห่งน็อกซัส และเรียนรู้เกี่ยวกับอำนาจที่ความงามมีต่อจิตใจซึ่งอ่อนแออย่างรวดเร็ว เมื่อถึงวัยเยาว์ เธอวางแผนจะแต่งงานกับทายาทของตระกูลสแวน เพื่อขยายอำนาจของตระกูลเธอ การจับคู่นี้ถูกคนของสแวนหลายคนคัดค้าน แต่เอลิสก็กล่อมชายที่เธอต้องการให้มาเป็นสามี อิทธิพลที่เธอมีต่อสามีคนใหม่ ค่อนข้างมากพอสมควร ตามแผนของเอลิส ตระกูลสแวนแข็งแกร่งขึ้น ตระกูลเคเทล่าก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นตามไปด้วย สามีของเอลิสคือที่เชิดหน้าชูตาของตระกูลเขา แต่ผู้ที่รู้ดีต่างเข้าใจแจ่มแจ้งว่า ใครคือผู้มีอำนาจที่แท้จริง ในทีแรก สามีของเอลิสยอมทนต่อความเป็นจริงนี้ แต่พอหลายปีผ่านไป ความไม่พอใจยิ่งเพิ่มมากขึ้น เขากลายเป็นตัวตลกในสายตาของชาวนอกซัสตระกูลอื่น ในที่สุด ความขุ่นเคืองในใจของเขาก็ได้เพิ่มทวีความเกลียดชังจนถึงคืนหนึ่ง ในมื้อค่ำที่จืดจางและเฉยชาเหมือนเคย เขาเผยความลับว่าได้ผสมยาที่ทำลายรูปร่างในไวน์ของเธอ เขาเสนอเงื่อนไข ให้เธอเก็บตัวจากสังคม และอย่าขวางทางเขาในการขึ้นครองอำนาจ และเขาจะให้ยาถอนพิษกับเธอ แต่ถ้าหากเธอปฏิเสธ เขาจะรอดูเธอจนตายอย่างเชื่องช้าและทรมาน ยาพิษออกฤทธิ์ร้ายของมันในทุกลมหายใจ มันทำลายเนื้อหนังและกระดูกของเธอทั้งข้างนอกจนไปถึงข้างใน เธอเชื่อว่าเขาต้องมียาถอนพิษเก็บไว้กับตัวที่ไหนสักแห่ง เอลิสจึงซ่อนมีดคมไว้ในฝ่ามือ แล้วเล่นละครตบตา ด้วยบทภรรยาผู้สำนึกผิด เธอร่ำไห้และอ้อนวอนให้สามียกโทษให้ ใช้อุบายร้อยเล่มเกวียนเพื่อเข้าใกล้โดยไม่ทำให้เขารู้สึกตัว ในระหว่างนั้น พิษก็ทำลายร่างกายของเธอไปด้วย ผิวของเธอกลายเป็นสีขาวซีด เต็มไปด้วยบาดแผล อวัยวะของเธอต่างถูกเติมเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และเมื่อเอลิสเข้าถึงตัวสามี เขาก็เพิ่งรู้ตัวว่าได้ประเมินความเกลียดชังของเธอไว้ต่ำเพียงใด ซึ่งมันก็สายเกินไปแล้ว เธอกระโจนเข้าใส่และทะลวงมีดเข้าสู่หัวใจของเขา บิดด้ามมีดอย่างช้าๆ พลางมองเขาสิ้นลมหายใจ เอลิสหายาถอนพิษจนเจอ เธอรีบดื่มมันเข้าไป แต่ความเสียหายนั้นไม่อาจแก้ไขได้ เธอเสียโฉม ถูกประทับด้วยรอยบาดแผลพิลึกพิลั่น เนื้อบางส่วนเน่า เหมือนซากศพที่เคลื่อนไหวอย่างน่าขยะแขยง เอลิสณตอนนั้น คือท่านหญิงของบ้านสแวน เธอได้รับคำสรรเสริญ จากการตัดความอ่อนแอทิ้งไปจากจักรวรรดิสมกับตามลักษณะทางการเมืองในน็อกซัส แต่เธอหมกมุ่นกับความงามและอำนาจจนหนีหายไปจากการเข้าสังคม และใส่ผ้าคลุมใบหน้าหลบเลี่ยงแสงตะวัน ขับไล่ทั้งพันธมิตรและคนที่ร้องเรียนไปให้พ้นบ้านของเธอ ตระกูลของเธอซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีอำนาจได้เสื่อมความสำคัญ เอลิสเดินไปทั่วโถงอันว่างเปล่าในปราสาทอันเปล่าเปลี่ยว และกลายเป็นผู้อาศัยในความมืด และจะออกไปข้างนอก เพียงตอนกลางคืนเท่านั้น ในคืนหนึ่งที่เธอได้ออกไปข้างนอก มีหญิงสาวสวมผ้าคลุมหน้าเข้ามาหาเอลิส และยัดเครื่องหมายแบล็กโรสทำจากขี้ผึ้งใส่มือของเธอ จากนั้นก็กระซิบว่า เพลวูแมนจะเห็นค่าความสามารถของเธอเป็นอย่างมาก เอลิสเดินต่อไป แต่ขณะที่เธอเดินหนี เสียงของหญิงคนนั้นดังก้องไล่ตามมา สัญญาว่าจะทำให้เธอกลับไปมีโฉมงามอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าเธอจะบอกกับตัวเองว่ามันฟังดูแปลกเพียงใด ความผยองและความหวังถึงรูปโฉมงดงามของตนเอง มันจะหวนกลับมาผลักดันให้เอลิสสืบค้นลึกเพิ่มเข้าไป เธอสอดส่องแต่ละถนนหลายสัปดาห์ จนกระทั่งเธอได้เห็นเครื่องหมายแบล็กโรสอีกครั้งหนึ่ง มันแกะสลักอยู่บนอุโมงค์ ซึ่งถูกปกคลุมไปด้วยเงามืด ทอดยาวนำเข้าไปในสุสานใต้น็อกซัส การไล่ตามเครื่องหมายที่ถูกซ่อน นำเธอไปสู่แบล็กโรส สมาคมลับที่ผู้ซึ่งเล่นกับอำนาจมนตราอันดำมืด ต่างมาร่วมแบ่งปันความรู้และความลับกัน เอลิสกลายเป็นขาประจำ เธอเลิกคลุมใบหน้าเมื่ออยู่ท่ามกลางสมาชิกในสมาคม และสร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดอย่างรวดเร็วกับเพลวูแมน หญิงผู้งดงามราวกับไร้วันโรยลา และมีอำนาจยิ่งใหญ่ เอลิสยอมรับวิถีทางของสมาคม เพลวูแมนเล่าถึงสถานที่สยองขวัญที่มีชื่อเรียกว่าเกาะแห่งเงา และมีดสั้นรูปอสรพิษ ซึ่งเป็นของผู้ติดตามคนหนึ่งของเธอ ที่ถูกฆ่าในรังของเทพแมงมุมจอมตะกละ มีดเล่มนั้นอาบด้วยเวทมนต์แข็งแกร่ง เธอจะใช้เวทมนต์ที่ทำให้รูปโฉมของเธอกลับมา เอลิสตกลงในทันที และนำกลุ่มผู้อุทิศให้แก่แบล็กโรสไปยังเกาะที่ปิดตัวอยู่ รู้ดีแก่ใจว่าจะต้องมีการหลั่งเลือดแลกกับรางวัลเช่นนี้แน่นอน เอลิสพบกัปตันผู้มีหนี้ท่วมหัว และกำลังจนตรอก เขายินดีจะพาเธอและคณะข้ามมหาสมุทร เมื่อล่องอยู่หลายสัปดาห์ จนกระทั่งไปถึงเกาะรูปร่างแปลกประหลาด เอลิสขึ้นฝั่งบนชายหาดซีด และนำผู้ติดตามเข้าไปในส่วนลึกอันหลอกหลอนของเกาะ เหมือนกับฝูงแกะเดินเข้าไปในโรงเชือด หลายคนถูกวิญญาณร้ายเอาตัวไป แต่ก็ยังเหลือคนอีกจำนวนหนึ่ง เมื่อพวกเขาไปถึงรังที่ล้อมไปด้วยใยของเทพแมงมุม สัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่มีเขี้ยวแหลมคมพุ่งออกมาจากความมืด และขย้ำชายหญิงที่พากันกรีดร้อง ขณะที่พวกเขาหมดลม หรือถูกกวาดหายไปในพริบตาในแผงใยของแมงมุม เอลิสเห็นมีดสั้นซึ่งเพลวูแมนตามหาอยู่ในมือของศพที่แห้งสนิท เธอคว้ามันขึ้นมาขณะที่เทพแมงมุมฝังเขี้ยวลงที่ไหล่ของเธอ เอลิสล้มลงไปข้างหน้า คมดาบทิ่มทะลุหัวใจ เวทมนต์อันทรงพลังของมันท่วมท้นในตัวเธอ ผสมรวมกับพิษร้ายเข้ามาทำลายความเปลี่ยนแปลงอันแสนเลวร้ายทั่วร่างกาย เอลิสได้เปลี่ยนไป และพิษเวทมนต์ทรงพลังได้สร้างร่างกายขึ้นใหม่ กลายเป็นร่างที่งดงามยิ่งกว่าแต่ก่อน รอยแผลเป็นหายไป ผิวของเธอไร้รอยตำหนิ และลื่นเหมือนกระเบื้อง แต่พิษของเทพเจ้ามีเป้าหมายของมันเอง หลังของเอลิสบิดเป็นคลื่นพร้อมกับขาแมงมุมดันตัวเองทะลุเนื้อของเธอออกมา พร้อมลมหายใจขาดห้วงจากความเจ็บปวดและการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เอลิสลุกขึ้นมาเจอกับเทพแมงมุมที่อยู่เหนือเธอ พลังที่ใช้ร่วมกันไหลระหว่างทั้งสอง และทั้งคู่ต่างสัมผัสได้ทันทีว่าตนเองได้รับผลประโยชน์จากการพึ่งพากันและกันที่ไม่ทันคาดหมายนี้ เอลิสกลับไปยังเรือโดยไม่ถูกวิญญาณของเกาะรบกวน แล้วแล่นเรือไปที่น็อกซัส เมื่อเรือถึงท่ากลางดึกสงัด เอลิสเป็นเพียงผู้เดียวที่ยังมีชีวิตอยู่บนเรือลำนั้น เอลิสคืนมีดสั้นให้แก่ผู้นำของแบล็กโรส แม้เพลวูแมนจะเตือนว่าเวทมนต์ที่คงความงามของเธอไว้จะหายไปในท้ายที่สุด แต่ทั้งสองก็ตกลงสัญญากัน แบล็กโรสจะให้ผู้ติดตามแก่เอลิสนำไปเสนอให้แก่เทพแมงมุม ส่วนเธอก็จะนำวัตถุที่มีพลังอำนาจชิ้นใดก็ตาม ที่เธอค้นพบบนเกาะมาคืน เอลิสได้กลับไปอยู่ในห้องโถงที่ทิ้งร้างของตระกูลสแวนอีกครั้ง พร้อมชื่อเสียงเรื่องความงาม ทว่าเธอกลับปลีกตัวสันโดษไม่ให้ใครเข้าถึงได้ ไม่มีใครสงสัยตัวตนที่แท้จริงของเธอ ข่าวลือชวนฝันของเกาะมรณะตามหลังของเธอไป เป็นตำนานบ้าคลั่งที่เล่าถึงความงามนิรันดร์ของเธอ และมีสิ่งมีชีวิตที่น่าหวาดกลัวซ่อนอยู่ในปราสาท หลายร้อยปีล่วงเลยจากการเดินทางครั้งแรกที่เธอไปสู่เกาะแห่งเงา และไม่ว่าเมื่อใดที่ Elise เห็นแนวเส้นขาวในเรือนผม หรือรอยตีนกาในบริเวณดวงตาของเธอ เธอจะกลับไปคัดเอาดวงวิญญาณที่ถูกครอบงำจากแบล็กโรส และล่องเรือไปยังเกาะแห่งเงา ไม่มีใครที่ไปกับเธอและรอดกลับมาได้ และในทุกครั้งการเดินทาง ว่ากันว่า เธอสาวขึ้น และมีชีวิตชีวาขึ้น และนำสิ่งประดิษฐ์โบราณ มาให้แก่เพลวูแมนเสมอ ช่วงแถมตอบ โอเคก็ไปถึงช่วงแถมตอบเหมือนเดิมนะครับนี่อีกเช่นเคย เราก็จะสุ่มคอมเมนต์มาละห้าคอมเมนต์ครับโดยเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเราจะไม่บอกชื่อนะครับเพราะเขาไม่ได้จ่าย โอเคครับเราไม่รอช้าอยู่แล้วเราไปที่คอมเมนต์แรก มอลคายกับมอลไฟเกี่ยวข้องกันไหมครับ ในเนื้อเรื่องยังไม่ได้กล่าวถึงมอลไฟครับแต่ว่าในความสัมพันธ์ของตัวละครเนี่ยมีมอลไฟเข้ามาเกี่ยวครับพี่คิดว่าความเกี่ยวข้องมันน่าจะเป็นจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติเหมือนกันครับส่วนในเรื่องของมอร์ไฟเราจะไม่พูดและเราจะไม่ spoil ในคลิปนี้ โอเคไปที่คอมเมนต์ที่สองครับ พี่จะเปิดประตูมิติพิศวง Fracture Reality สองจุดศูนย์ ไหมอืมพี่ไม่เปิดดีกว่าครับเพราะว่าแชมเปี้ยนพี่มีครบแล้วครับเปิดไปก็คงจะไม่คุ้มถ้าเกิดเปิดแล้วคุ้มจริงๆน่าจะเป็นประตูสีแดงครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าซึ่งมันไม่สะใจแน่นอนครับผมสรุปว่าพี่คงไม่เปิดครับผมโอเคไปที่คอมเมนต์ที่สามครับทุกอย่างชิบหายเพราะไอราชาเฮงซวยฮ่าฮ่าก็น่าจะเป็นตามนั้นครับโอเคไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับคอมเมนต์ที่สี่ราชามันมีอำนาจมาจากไหนสาปแช่งเข้าไปทั่วนี้ถ้ามันไปแช่งเดมาเซียน็อกซัสก็ไม่ต้องก่อสงครามละง่ายดีอาณาจักรพังง่ายๆเลย แฮชแท็กสงสารเกาะแห่งนี้ก็มันก็เป็นเกาะที่น่าสงสารนะครับไอราชาราชามันมีอำนาจมาจากไหนพี่ก็ไม่อาจตอบได้ครับเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลแต่การที่ไอราชาซื่อบื้อมาที่เกาะมาที่เกาะเกาะนี้ครับมันก็เลยทำให้เป็นจุดกำเนิดเกาะแห่งเงาแล้วก็มีแชมเปี้ยนต่างๆมากมายเกิดขึ้นที่นี่ครับโอเคไปที่คอมเมนต์สุดท้ายครับคอมเมนต์ที่ห้าน้ำมะพร้าวคงเป็นน้ำแบบเดียวกับโยริกใช่ไหมก็ใช่ครับผมมันก็คือบ่อน้ำเวทมนต์นะครับเป็นน้ำแห่งชีวิตของเกาะนั้นแหละครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับกับประวัติของตัวละครแล้วก็แถมตอบวันละห้าคอมเมนต์แล้วก็ที่สำคัญนะครับลืมไม่ได้ UNTADZ มี Fan Page แล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจกันด้วยนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดเครื่องหมายระฆังนะครับเป็นการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จี จี ครับ
I'm so fresh you can suck my nuts. I'm so fresh you can suck my nuts. Swag. I'm so fresh you can suck my nuts. Uh, I'm so fresh you can suck my nuts.